เพื่อนๆวันนี้ป้าเดียก็ไปได้หน่อไม้มานะคะ ไม่ใช่ป้าเดียไปเอามาหรอกค่ะป้าลุงค่ะลุงไปได้หน่อไม้มา วันนี้ลุงเขาไปเขา ได้หน่อไม้มาอวบๆเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาเผาเนาะอันนี้จะเป็นหน่อยาวๆค่ะ เป็นหน่อลวกนี่แหละค่ะ หน่อยาวๆเราก็จะมาเผาก่อนค่ะ เราจะมาถนอมเอาหน่อไม้ไว้ทานหลายๆเนาะนานๆไปทานนานๆค่ะ ไว้นานๆหลายๆเดือนเนี่ยค่ะ หน้านี้มันหน้าหน่อไม้เยอะอะ เราก็ไปเอาหน่อไม้มาก่อนแล้วเราก็เอามาเผาก่อนอันนี้จะเป็นการหน่อไม้เผานะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาใช้เข็มอะค่ะขีดเป็นเส้นๆ แล้วเราก็จะไปถนอมไว้ เนี่ยค่ะ ได้มาเยอะเลย อันนี้ลุงเขาก็จะเผาไว้ให้แล้วป้าเดียแล้วล่ะค่ะป้าเดียไม่ได้ทำเอง ลุงเขาจะทำไว้รอเลย ก็คือมันเยอะอะเราก็ต้องช่วยๆกันเนี่ยค่ะ เราก็จะไปให้ยายทำอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะหน่ออ้วนๆเลยเอาใส่ถุงนะคะ อย่างนี้จะเป็นถุงกระสอบนะคะ เป็นกระสอบเอ่อเนี่ยเป็นกระสอบที่เราใช้แล้วนี่แหละ นี่เลย เราก็ใส่ถุงไว้ก่อนแล้วเราก็ใส่รถไป อันนี้ป้าเดียก็เผาเสร็จแล้ว อันนี้ลุงก็เก็บใส่ถุงให้เรา เราไม่ได้เผาเอง อันนี้เขาก็เอามาเยอะอะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ พอเราได้มาแล้วมาเผาแล้ว เราก็จะไปจัดการปอกเปลือกอะค่ะ เปลือกที่มันดำๆนี่แหละค่ะ เปลือกปอกเปลือกออกเลยให้เหลือแต่ตัวหน่อมัน ไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้เอาไปขีดเส้น เนี่ยค่ะ อันนี้ลุงเขาก็จัดการใส่ถุงให้ป้าเดียนะป้าเดียจะเอากลับบ้าน เนี่ยค่ะ เราไปทำที่คอกแพะนั่นแหละค่ะ ลุงเขาจะเป็นคนไปหามา แต่ป้าเดียจะเป็นคนเอาไปทำต่อเนี่ยค่ะ นี่เลย เยอะมาก บนเขานั่นละค่ะ หน่อไม้อ่ะมันเยอะ บนเขาเยอะมาก นี่เลยค่ะ เนี่ยได้มาแล้วนะคะ คุณยายเขาก็จะเอามาขีดเป็นเส้นๆอย่างนี้ละค่ะ แล้วก็มาคั้นน้ำออก คั้นน้ำออกให้มันแห้งๆหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ขวดไว้ อันนี้คุณยายทำนะคะ คุณยายทำต่อ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาขีดๆเป็นเส้นก่อนนะคะเพื่อนๆนี้เราก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ทานได้นาน ทีแรกเราก็ใส่ขวดน้ำเพื่อที่ว่าอากาศไม่ให้อากาศเข้า ถ้าอากาศเข้าแล้วมันจะเสียง่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ คุณยายเขาจะใส่แล้วให้แน่น ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใส่ถุงก็ได้ค่ะ ถุงพลาสติกเอ่อถุงพลาสติกนี่แหละ แล้วก็มัดปากไว้ ถ้าเป็นสมัยก่อนจริงๆเขาก็ใส่ไห ใส่ไหค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น นี่เลยค่ะ แต่ตอนนี้เขามีขวดแล้ว มีขวดเราก็ใส่ขวด ตั้งเรียงไว้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปป้าเดียค่ะ ขอบคุณมาก